สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับมาดูทีมงานไร่ปรีชาครับกับรถเคสครับ มาแล้วครับไร่ปรีชา
ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ตอนนี้ครับมาแล้วครับเคสเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับสีแดงครับคันนี้ ปีที่แล้ว ถ่ายไปแล้วครับแต่ปีนี้เพิ่งเจอครับ นี่ครับทีมงาน ทุกวันนี้ทันสมัยด้วยครับมีวอด้วย <laughs> โอ้ ใช่ลูก อ่า กินน้ำอ้อยครับ
น้ำมันอยู่บกบกมันเนี่ยเนาะ
ลองกัดดูสักท่อนดูครับ ฮีโน่ เอฟ เอ็ม สาม เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แท้ๆครับเครื่องเดิม ไม่มีพ่วงครับ ฮีโน่มาแล้ว <laughs> ดูครับ ตอนนี้พักก่อน ตอนนี้ นีโน่มาครับ วันนี้ครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้มีทั้งรถอัดใบอ้อยครับ นู่นครับจอห์นเดียจอดอยู่ตรงนู้นครับรอกระเช้าอยู่ครับ อีกคันก็เป็นเคสครับ อยู่มุมนู้นครับโอ้ คึกคักกันครับแถวนี้วันนี้ครับ นานๆจะมาประชันกัน สี่คันรวดกับรถกวาดใบอ้อยครับมาดูนี่ครับท่านผู้ชมรถกวาดใบอ้อยก็จะกวาดเป็นแถวไว้นี่ครับนี่ก็รถ อัดใบอ้อยก็จะวิ่งมาอีกที เก็บใบอ้อยที่กวาดเป็นแถวแถว ม้วน ให้เป็นกลมครับก้อนนี้หนักประมาณดูดูแล้วประมาณร้อยเจ็ดสิบกิโล นี่ครับมาดูเมสซี่ครับตัวใหญ่ครับตู้แอร์ครับ ของไร่ปรีชาครับ เมสซี่หกเจ็ดหนึ่งสองครับ อย่างงามเลยครับ ใหม่ๆเลยครับตัวนี้ แต่เครื่อง อัดใบอ้อย แบบกลมครับ มาดูการทำงานว่าจะอัดเร็วไหมครับ ดูเมสซี่ครับร้อยยี่สิบแรงครับ หกเจ็ดหนึ่งสองครับเมสซี่ นี่ครับ ตัวอัดใบอ้อยครับข้างหลัง นี่ตัว control ครับ นี่ข้างใน อันนี้เต็มแล้ว ดูข้างในครับ มันมี รถกวาดอ่ะ
แม่นครับนี่ครับ
อ๋อใกล้ๆนี่ใช่ไหม
ถ้ากินข้าวมันมันโต ก็รถตัดกูละ
ใหญ่กว่าจอห์นเดียร์ห้องโดยสารนะ ตัวนั้นซื้อซื้อมาใหม่เลยป่ะตัวละตัวอัดอ่ะ
มือสองครับ
ตัวสอง ตัวสองประมาณสามแสนสี่แสนเนาะ
สามแสนกว่าบาทสามแสนสาม
สามแสนสามแสนสาม ตัวที่มือนี่ตัว control อะไรอ่ะ
ไม่ได้ตัวเปิดครับ
เปิดเปิดมัน
เปิดเปิดออกคอดออก แต่ตัวควบคุมล้อน้อย เวลากินไป เราก็กินไป
อ๋อ
ต้องล้อน้อยข้างหน้าเปิด
ตัวนี้เต็มแล้วครับ อืม
ประกาศยามเมื่อคืนครับในการดี ทีหนึ่งทีสองอาที อากาศก็บ่ฮ้อน ยามเว้นไปสอบก็ไปกิน ยาก ปกติบ่พังบ่อย่างกันสามร้อยกว่าครับ
สามร้อยกว่า
ครับ
สามร้อยกว่านี่กี่ไร่
อยู่กับใบอ้อยครับ
อยู่ในใบอ้อยอ๋อ
ใบนาใบบาง
วันละสามร้อยก้อน ก้อนนี่หนักร้อยเจ็ดสิบป่ะ
มันก็อยู่กับใบกันครับ
อยู่กับใบประมาณสองไม่ถึงสองร้อย
พูดถึงครับ
หกก้อนหกก้อนตัน
ประมาณนี้แหละครับ
ตันเออตันละพัน
ตันตันตันละพัน สามร้อยห้าสิบก้อนมือหนึ่งขันบ่ขาดเป็นอย่างเครื่องปกติ
สามร้อยห้าสิบก้อนแล้วรถมาบรรทุกช่วงไหนนะ
ตอนนี้รถ รถคีบไปคีบอ้อยอยู่ครับ
อ๋อมีมีตัดมือด้วยเหรอ
ต้องตอน ต้องกลางคืนครับ
มีทีมตัดมือด้วยเหรอ
นี้ครับ
โอ้ นึกว่ามีแต่รถอย่างเดียว
เรารับซื้ออ้อยพร้อมนี้
อืม ตัวลากเป็นเมสซี่ครับ ตัวอัดเป็นนิวฮอลแลนด์ครับหกห้า ศูนย์ครับอ๋อตัวแกมาเมื่อไหร่เนี่ย <laughs> เอ้ย ดูตัวแกก่อน <laughs> ไปแล้ว อันนี้ก็มาดู เมสซี่ครับ ตอนนี้กำลังอัดอยู่ ส่วนรถกวาดใบอ้อยอยู่นู่นครับเดี๋ยวตามไปดูครับ มาดูรถกวาดครับอันนี้ฟอร์ดครับ กวาดข้างเดียวครับ ไม่ใช่กวาดรวมเป็นแถวเลยครับ ไปกลับ ดูฟอร์ดครับ รถกวาดใบอ้อยครับ ตู้แอร์ต่างหากนะครับเนี่ยฟอร์ด คลาสสิกครับรุ่นคลาสสิก รถฟอร์ดรุ่นคลาสสิกครับกับตู้แอร์ครับ รุ่นห้าหกหนึ่งศูนย์ครับ ฟอร์ด
ขอบคุณที่รับชมนะครับ มีข้อติชมอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เออใช่ โอ้ยมาตอนใดเนี่ย